ครับสวัสดีช่องเตอร์เกมเมอร์ Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะ ผมอยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map คนไทยเหมือนเดิม map เนี้ยผมชอบเล่นมาก ชอบเล่นมาก ผมชอบอาสาสมัครอะไร ผมชอบตำรวจนะ มันได้ราคา เอ๊ะ อะไรเนี่ยเอาลำโพงมาตั้งแต่ไหน ครับ ผมชอบตำรวจมากที่สุดเพราะว่ามันมีชุดเครื่องแบบเท่ๆให้ผม นะผมขอไปซื้อโคมไฟแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปซื้อยาก่อน เดี๋ยวผมจะไปสมัครเป็นตำรวจแล้วแหละ แล้วก็ใส่ชุดตำรวจครบชุด เลยแล้วก็ใส่ชุดเครื่องแบบเท่ๆซื้อก่อน ซื้อเลยโคมไฟเลยแบบนี้จำเป็น ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ตอนมืดอะเราอะจะไม่ได้มองเราจะมองเห็นอะไรไม่ได้ แล้วถ้าเราใช้โคมไฟอะครับ มันก็จะ สว่างขึ้นไง อันนี้ผมยังเป็น Easter egg อยู่นะไอกล่อง ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยยังเป็น Easter egg อยู่ ครับมันยังมี Easter egg ภูเขาด้วยนะ ผมอะอยากไปนั่นแหละแต่ว่าขี้เกียจอะไกลเกิน ผมไม่อยากไปหรอกผมขอฉะนั้นผมจะอนุญาตไปสมัครเป็นตำรวจ ก็คือผมมีเงินแค่เนี้ย ผมมีเงินแค่เนี้ยก็อยากซื้อปืนยาว เดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปได้ไง ใช่ผมอยากซื้อรถอะแล้วก็ปืน เนี้ย ผมอยากได้มากเลยแต่ว่าต้องเก็บเงินเยอะ ไม่เป็นไรหรอก ผมก็มีปืนพกอยู่ดี นั่นผมสมัครเป็นตำรวจก่อนนะ ไม่ติด ก็คือแบบนี้มันมีอัปเดตใหม่ก็คือหมวกเนี่ยหมวก นี่มีแว่นเข้ามาใหม่ นะครับ ก็วิธีบักอย่างหนึ่งนะก็คือ ถ้าคนไหนครับ ถ้าคนไหนไม่อยาก ทำเป็นไม่อยากเข้ากลุ่มแล้วก็อยาก ได้นี้มากอ่ะก็ใช้วิธีผมนะก็คือ ทำแบบนี้ครับแล้วก็เอาหน้าจอของเราเลื่อนให้ทะลุ ให้ไปอยู่บนขอบของประตูนะ เราก็จะได้แล้ว แต่ถ้าอยากได้ง่ายๆขึ้นก็ต้อง สมัครเป็นกลุ่มนะ แล้วถามว่าพี่เอาได้ไหมไอด้านในเนี่ย เอาไม่ได้นะแล้วแต่ดวงครับ ถ้าคนไหนแล้วแต่ดวงเอาเนี้ยเข้าไปได้แล้วก็ซูมให้หน้าตัวเองมันทะลุไปเราก็สามารถเอาได้แล้ว แต่ว่าการจะทำแบบนี้ มันก็ต้องใช้ท่าเต้นแบบชะเง้อตัวออกมา แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่เอาก่อนนะ เพราะว่าผมเอาไม่ได้ครับ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะ ว่าคน แบบนี้ก็ผมจำไม่ได้แล้วแหละว่า ลงกี่คนนะ ลงกี่คน เล่น กี่คน น่าตลกจัง ตลกนะ ขอเข้าแก๊งด้วยได้ไหมเฮ้ยคนนี้ไม่มีแก๊งนี่ ใครเนี่ย ทหาร โอ้ เห็นทหารเท่ ว้าวสุดยอดเลย ไปแต่งตัวเป็นทหารบ้างดีกว่า ถอดชุดถอดอะไรให้หมดเลยนะ แต่ว่าต้องไปใส่ชุดนักเรียนใหม่ก่อน ถ้าอยากได้ชุดเท่ๆก็ต้องไปขอเพื่อนเปิดประตูให้ เพราะว่าผมลงเข้ากลุ่มไม่เป็นไง ไม่ค่อย ผมดู YouTube ดูแล้วแหละครับ แต่ว่าผมทำไม่ได้ไง เพราะว่า เกมเนี้ยผมเล่นในมือถือ มันต้องเล่นในคอมเท่านั้นนะโอ้โหชุดเกราะยังมี ต้องเล่นในคอมเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยทำไม่ได้เลย ผมไม่แต่งตัวเป็น ตำรวจใหม่ก่อน แต่งตัวเป็นทหาร ผมไปแต่งตัวเป็นทหารก่อนนะ ก็คือว่า ผมพยายามจะทำให้มันสำเร็จแต่ว่าก็ทำไม่ได้นะ ถ้าผมใส่ชุดเสร็จเดี๋ยวผมไปหาแก๊งตัวเองเลย เพราะว่าแถวๆเนี้ย หาแก๊งง่ายมาก ตอนที่ผมเล่นแล้วก็ยังไม่แคสอ่ะ โอ้โหคนเล่นเยอะมาก แล้วก็ผู้ชายเต็มเลย แล้วก็นี่นะครับ ไม่รู้อาจจะอธิบายยังไง ก็คือ เนี่ยมันใส่ได้แต่ชุดนี้ไม่รู้เป็นอะไร ชุดอื่นใส่อะไรไม่ได้เลย ใส่ชุดนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปจับโจรกัน แต่ว่าพอพูดจับโจรปุ๊บก็ไม่มีโจรสักตัวเลย นะ ถ้าคนไหนจับโจรไม่เป็นก็ดูที่ด้านบนนะครับ ถ้าอันไหนเป็นชื่อสีแดงก็คือโจรนะ ผมตอนที่เพื่อนเปิดประตูให้ผมจับโจรได้เยอะมาก ผมจับโจรง่ายมาก อันนี้ก็เป็นที่แอบนะ ที่แอบคนบ้า นี่ แอบปุ๊บไม่มีใครเห็นเลย แต่ว่าวันนี้เราจะไปจัดการคนบ้ากัน ด้วยปืนนี้ มีแก๊งแล้วสุดยอดเลย แป๊บเดียวมีแก๊งแล้ว แก๊ง ทหาร ชื่อแก๊งทหารทำบุญหน่อยนะ เขาทำอะไรเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย รอด้วยดี ฉันไม่มี speed นะ speed มันต้องซื้ออะผมไม่มี Robux อะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมไง ผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบมากเลยไอ้ที่ต้องเติม มีชุดเท่ๆทั้งนั้นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถเอาได้ไง เพราะว่ามันต้องใช้เงินนะแล้วผมก็ไม่มีด้วยนะ ขนาด Call of Duty ผมก็ยังไม่มีเลย แล้วรู้ได้ไงว่ามันเอาเฮ้ย ว้า ใครก็ได้ช่วยเราด้วย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนช่วยผม เฮ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยเออ ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน เฮ้ยไม่ใช่ต้องขอบคุณพระสิ บ้านผีสิงเหรอ เออเอาเฮ้ยอยากเล่นน่ะอยากเล่นบ้านผีสิงเข้ามาเลยดีถ้าไม่กลัวเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาเร็ว เข้ามา เปิด มันหาจัง เพื่อนไปมาเลยฉันกลัวเฮ้ยว้าย เฮ้ย ตาย ทำไมมันโหดจังเนี่ยผีอะไรเนี่ย เดี๋ยวหนูมีนี่สองอัน เดี๋ยวมันชื่อว่าผีอะไรตัวนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับมัน น่ากลัวมันน่ากลัวมากเลยแถมมันเอาปืนฉันไปเอาปืนหายด้วยนะ ผมต้องซื้อปืนใหม่แล้ว กล่องพยาบาลไม่ต้องห่วงนะกล่องพยาบาล ก็ทำอะไรได้ทุกทีนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ช่องนี้ไม่ต้องเอาแล้วไปใส่ชุดใหม่ก่อน ผมจะใส่ชุด เพื่อนหา เพื่อนว่า ไปอยากเป็นชาวประมงเพื่อนแต่ผม ต้องการสมัครเป็นตำรวจ เหมือนเดิมไหนสมัคร ตุ๊บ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 ชุบอยากได้ชุดทหาร ครับ ใส่ชุดทหารไม่ได้เลย ผมได้แต่ ชุดเนี้ยผมได้แต่ชุดนี้ ก็อันนี้ ใส่ได้แค่นี้เลย ที่เราผมใส่ไม่ได้แล้ว ถ้าอยากให้มันเข้า เยอะมันก็ต้องไป ซื้อ ถ้าอยาก ถ้าทุกคนครับถ้าอยาก ผมพูด ลืมแล้วว่าจะพูด เพราะนั้นไม่ต้องพูดแล้วแหละไม่ต้องสนใจแล้วนะ ก็คือเฮ้ย มีข้าวอยู่หิวข้าวพอดีเลยไปซื้อข้าวก่อน ผมอ่านไม่ออก อย่าเพิ่งไปสนใจเลย กินข้าวดีกว่า กินข้าวอยู่คนเดียวเหงาๆ เดี๋ยวจะมีคนมานั่งกินด้วยนะ เดี๋ยวแล้วแก๊งผมหายไปไหนหมดเนี่ย เออ ดีกว่าจะเช้าสักทีเนี่ย ผมชอบเช้ามากกว่านะ ผมชอบโคตรชอบเช้าเลยอะครับ เช้าเมื่อไหร่ผมชอบมาก อันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ เพราะว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ ที่ผมลาก่อนเพราะว่า ผมยังแคสไม่ค่อย ผมแคสนานเกินไปแล้ว บ๊ายบายครับ